Welcome back to the channel สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวพร้อมดีไซน์ที่ดุดันขึ้น ประกอบกับความกว้างขวางในแบบที่ Honda ตั้งใจจะพัฒนาให้เป็นรถสำหรับทุกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัดแบบยาวๆ ก็พร้อมลุยได้อย่างมั่นใจ ตั้งแต่แรกเห็น Honda Pilot สองพันยี่สิบหก มาพร้อมงานออกแบบที่มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบใหม่ทรงเรียวพร้อมลายเส้นเล็กที่ให้ความรู้สึกทันสมัยกระจังหน้าใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมทำให้รถดูแข็งแรงมากขึ้นในทุกมุมมอง ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายเฉียบคมที่ยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงไฟท้าย ช่วยให้ตัวรถดูกว้างและมีความทรงพลัง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ให้ขนาดใหญ่ขึ้นทำให้มุมมองด้านข้างดูเต็มขึ้นอย่างลงตัว แม้จะเป็น SUV ขนาดกลางแต่ Pilot สองพันยี่สิบหก ก็ให้ความรู้สึกเหมือนรถระดับพรีเมียมที่มีความภูมิฐานมากขึ้น ช่วงท้ายของรถปรับดีไซน์ใหม่หมด ไฟท้ายเลดรูปทรงใหม่ที่ให้ความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพิ่มความล้ำสมัยในแบบที่ Honda ตั้งใจจะยกระดับมาตรฐานของรถครอบครัวให้สูงขึ้นกว่าเดิม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในความรู้สึกแรกคือความกว้างที่โดดเด่นกว่าเดิม ห้องโดยสารได้รับการจัดวางใหม่ให้โปร่ง โล่งและใช้งานง่ายเบาะนั่ง สาม แถวที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง แปด คน ทำให้ Honda Pilot สองพันยี่สิบหก กลายเป็นตัวเลือกที่เหมาะมากสำหรับครอบครัวใหญ่ เบาะแถวที่ สอง สามารถปรับให้เลื่อนได้หลากหลายรูปแบบ ส่วนแถวที่ สาม ก็มีพื้นที่วางขาและศีรษะที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่เรื่องเหนื่อยล้าเหมือนที่ผ่านมา ภายในตกแต่งด้วยวัสดุที่ให้ความรู้สึกหรูขึ้น ทั้งแผงคอนโซลแบบใหม่หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสที่ใหญ่ขึ้น รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ให้มิติเสียงชัดเจน เหมาะสำหรับสายเที่ยวที่ต้องการความบันเทิงระหว่างเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแยกโซน สาม ตอนเพื่อให้ทุกที่นั่งได้รับความสบายเท่าเทียมกัน ด้านสมรรถนะ Honda Pilot สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก รุ่นใหม่ที่ให้ความแรงมากขึ้นแต่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Intelligent เอ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้การขับผ่านถนนลื่นหรือภูเขาชันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองไวทำให้การเร่งแซงหรือออกตัวทำได้ลื่นไหล ระบบกันสะเทือนปรับเซตใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น แต่ยังคงความนุ่มนวลในแบบ Honda ที่ทุกคนคุ้นเคยเหมาะทั้งการขับในเมืองที่ต้องเจอสภาพถนนหลากหลาย หรือการเดินทางแบบออฟโรดเบาๆในวันหยุด เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ Honda ให้ความสำคัญ Pilot สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่รวมทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบปรับตามรถคันหน้า ระบบเตือนออกนอกเลนและพวงมาลัยช่วยประคองรถ รวมถึงกล้องรอบคันที่ทำให้การจอดรถหรือขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ใช้รถครอบครัวที่ต้องการความมั่นใจทุกเส้นทาง สำหรับราคาในตลาดต่างประเทศ Honda Pilot สองพันยี่สิบหก จะถูกวางให้อยู่ในระดับที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และขนาดตัวรถ โดย Honda ตั้งใจเจาะกลุ่มครอบครัวที่ต้องการรถที่ครบทุกฟังก์ชันทั้งด้านความปลอดภัย ความกว้างความแรงและความสะดวกสบายทำให้มันเป็นหนึ่งใน SUV ที่ถูกคาดหวังมากที่สุดในปีนี้สำหรับหลายคนที่อยากได้รถที่ไม่ใช่แค่พาไปจุดหมาย แต่ยังสร้างความสุขในทุกการเดินทาง Honda Pilot สองพันยี่สิบหก ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริงๆ